สวัสดีครับ ผมต้นตำรับพันหน้าซ่าหมาวอครับ วันนี้ได้รับเกียรติร่วมแสดงภาพยนตร์ เพลงรักบ้านทุ่งภาค2ของดร.อเนกพันธุรัตน์ จากเพชรนาคาภาพยนตร์ฝากไว้ด้วยครับเร็วๆนี้เสียซ่าจะซ่าแค่ไหน จะเฟี้ยวแค่ไหน เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ ดีมากเดี๋ยวปักป้ายกัน
เอ้าซ้ายซ้าย
ไปทางขวาขวา
ซ้ายสิซ้าย
ขวาสิ
มันซ้ายเนี่ยมันสวยกว่า
ก็ขวา ขวามันสวยกว่า
ขวาสวยกว่าเฮียอะไรดูที่เดินโอ้โหต้นไม้เยอะแยะเลย
เอา
บอกมาซ้าย
ไปขวา
โอ้ บอกมาซ้ายไง
ขวาไง
อันนี้คือกองถ่ายเลยค่ะ
กองถ่ายมหาสนุกครับผม ติดตามชมนะครับ
ไงผู้กำกับคนหนึ่งเป็นไงฮะผู้กำกับคนหนึ่งครับเพ แล้วอีกคนหนึ่งนะครับ
เขาท่าแล้วพี่นะน่าทำแบบไม่ฮานะ
เออ
หาทุกช็อตจริงๆนะ
ไปไหนกัน
ไม่รู้นะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ ลงก่อนลงก่อนไว้อยู่
มารถดีกว่า โอเค ป๋าคามาเลย
ไหวไหม ไหวไหมป๋าไหวไหม ไหวไหมป๋า ป๋าบอกไหวเว้ย ยอมได้ยังไงล่ะรุ่นนี้แล้วอ่ะ
ท้องแข็งเลย หน้าเหมือนเดิมสองรอบไอ้เหี้ย ลงแล้ว หน้าเหมือนเดิมสองรอบ ไอ้เหี้ย แจ๋ว ขากู
แจ๊คกุญแจรถ
เอาใหม่เงาข้างหลังใคร
เงาใครวะ
เงาข้างหลังนู่นตรง
โจรถอยเข้าไปลึกๆถอยไปลึกๆหน่อยพี่ and action
นี่มันไม่ใช่ใบถอนตัวเนี่ย
ใช่ มันคือหมายจับแกไง
ไอ้รัก มึงเบี้ยวหัว ไอ้หวัง ยิงแม่งเลย
เนี่ยผมจับแล้ว ไม่น่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลยอ่ะ แล้วลูกสาวผมล่ะ
พ่อหนูอยู่นี่
โอ้ลูก ลูกขวัญเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูก
เอาทุกคนไปโรงพักไปลุกขึ้น ไป
โอ้ย ขนลุกเลยครับ
คนอะไรลุก
คนแขนไฟดับ เดี๋ยวนี้ไก่แก่แล้วเนี่ยอะไรอย่าเหนียวเลย โอ้โหอย่าเหนียวเลยเหนียว ลิ้นเหนียว
อะไรอีกอะ ทำอะไรคะ
เต้นดิเต้นดิ
ติตีติตี
ผมเอง
ช่วงนี้นะคะเที่ยงคืนเราก็ยังไม่นอนนะคะ ทำอะไรอยู่คะ อะไร โอ้วิดีโอก็มี